ทำไมมือบอสถึงเป็นที่ปิดปาก ทำไมพอเห็นมือบอสแล้วตาจะปิด เพราะว่า ผีมา ตำแหน่งบอสคือที่หนึ่ง วันนี้เราต้องจบ stream อย่างสมเกียรติ โอเคไหม อย่าลาออกไปเฉยๆ ทุกหน่วยโปรดทราบบอส refresh ติด critical เตรียมอุปกรณ์รับ critical ให้พร้อม ยังมีคนอยู่ เตรียมตัวได้เวลา ผีมา ลูน่าตรวจจับร่างปลอม ไม่ต้องกลัว เมื่อถูกบีบจากทั้งสองข้าง พยายามยิงให้ได้หนึ่งตัวก่อน ตั้งหลักสไนเปอร์ มีระเบิดมานี่เร็ว อย่าลาออกไปเฉยๆ กดจุดสร้างแรงกดดัน ใช้ปืนล่อเขามา ดันขึ้นไปชิงจังหวะ ศัตรูรัวแรง สภาพไม่ดี อยู่ในตำแหน่ง รอให้เขาบุกเข้ามา สนับสนุนเพิ่มโอกาสรอด ใช้ปืน ยืนตรงกลาง ยิงทั้งสองข้าง ฉันโยนมีดแล้ว ถ้าคุณมา คุณตายแน่พี่น้อง ขอโทษด้วยนะ โยนมีดใส่จุดต้องห้าม ใช้ปืนใหญ่ปลอมตัวหนี เลือกปืนล่อเขาให้เข้ามา อะไรนะ คุณอยู่ที่นี่เหรอ เราฆ่าไปหกตัวแล้ว หวังว่ารอบนี้จะเอาเงินมาให้คุณได้นะ แย่แล้วมาอีกทีมแล้วพี่น้อง มาอีกทีมที่นี่ พยายามยิงซ้ำ เพิ่มเวลาช่วย สภาพแย่มาก พยายามเติมสภาพก่อน รักษาเขา แรงกดดันสูงมาก ทำไมพวกคุณถึงก้าวร้าวขนาดนี้ จับไอเทม วิรอนถูกชุบชีวิตแล้ว เก็บปืนให้หมด ถึงชุบขึ้นมาก็คงไม่มีประโยชน์ โปรดทราบอิงอี้กำลังชุบชีวิต โร วูฟ ปล่อยมือจากตัวช่วยแล้ว ศัตรูปล่อยมือจากตัวช่วยซ้ำๆ เห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้สึกกดดัน ถ้าเปิดอันติ พวกเขาคงไม่กล้าชุบ สามารถลองเล่นสงครามจิตวิทยาได้ แน่นอนว่าพวกเขาปล่อยมืออีกแล้ว การปล่อยมือ3ครั้งสร้างแรงกดดันอย่างมากต่ออิงอี้ ฉวยโอกาสนี้บุกเข้าไป เดินไปสร้างแรงกดดัน อิงอี้ที่อยู่ภายใต้แรงกดดันจะจัดการได้ง่าย จะจับฉันหรือจัดอันดับฉัน คันไซคุณจับผิดคนแล้ว ฉันเป็นหมอ มีคนมาอีกแล้ว ทำเหมือนที่นี่เป็นรังหนูเลย มาอีกทีม มาอีกทีม ฉันทำแล้ว ไอ้หนุ่มอัจฉริยะ ลูน่าวิรอน มาอีกทีมคุ้มกัน เกมในห้องดำทั้งหมด ยิงเข้ามือแล้ว ยิงเข้ามือแล้ว ไม่ตายจากการยิงครั้งเดียว คุณรู้ไหมว่าทำไมถึงมีกล่องศพเยอะขนาดนี้ คุณรู้ไหมว่าทำไมบอสถึงมีชื่อว่า น็อกซ์ ถูกน้ำท่วม เปลี่ยนเป็นไรเฟิลข้ามเส้นการมองเห็นไป ถูกแมลงกัด ไรเฟิลบุก บอสทีมสุดท้าย ฉัน บุกเข้าไปตรงทางเข้าโยนควัน วางตำแหน่งให้ตรงกับศัตรู รอให้ศัตรูเกือบจะชุบได้แล้วค่อยโยนมีด ถ้าชุบได้จะกดดันพวกเขา ถ้าชุบไม่ได้ก็จัดการคนที่ล้มอยู่ อย่าช่วยเลย กระสุนเด้งกำแพง สร้างจังหวะ ใช้ประโยชน์จากความแตกต่างของข้อมูล โจมตีจากด้านบน จากด้านบน ช่วยฉันด้วย เราจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ รสชาติจะยิ่งอร่อย จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย คว้ามันมาได้เลย อาณาจักรที่สร้างขึ้นด้วยตัวคนเดียว ยังมีอีกทีมไหม อย่าทำให้ฉันตกใจนะ จะกินสิ่งนี้ได้อย่างไร ฉัน ไม่เป็นไรนะ พี่น้อง มาเลือกปืนกัน พี่น้องเลือกปืนที่ชอบที่สุด แล้วก็เอาไปให้หมด งั้นเราไปสำรวจก่อนนะ โอเค สำรวจก่อน สำรวจก่อน บอสเปิดหน่อย ฉันได้ไอเทมแล้ว พี่น้อง จะเอาสายสะพายไม่เอาแล้วเหรอ มาแล้ว แย่แล้ว วันนี้เราต้องจบสตรีมอย่างสมเกียรติ โอเคไหม จบสตรีมอย่างสมเกียรติ